ของขวัญที่เตรียมไว้ทั้ง2ชิ้นวันนี้เนี่ยเจี๊ยบได้มอบให้คุณแม่ไปแล้ว1ชิ้น นั่นก็คือนี่ก้อนใหญ่ของเรา นั่นก็คือเจี๊ยบได้ซื้อบ้านให้คุณแม่ แต่ปัญหาก็มีก็คือว่าคุณแม่ไม่ยอมย้าย
ถ้าเกิดว่าเราซื้อทุกอย่างมาทำให้แม่เสร็จแล้วไม่ยอมย้ายก็อุ้มมาเลยแล้วกัน
อุ้มบ้านไปหาแม่
อุ้มแม่ <laughs> อุ้มบ้านไปหาแม่
คนก็จะเห็นว่าบ้านนี้ก็ไม่เสร็จสักที บ้านเรือนหอก็ไม่เสร็จสักที ทำบ้านละนิดบ้านละหน่อย
ทำบ้านละครึ่งครึ่งกลางๆเราจะมาดู
เสียงจะนุ่ม
อุทาหรณ์ สอนใจยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนนะครับใช่ไหม
ก็เลย search คำว่า My Selfie สีขาวมินิตอนโปร7เดือน7มา
ครั้งแรกที่เจี๊ยบเปิดซองเนี้ยแล้วฉีกออกมาเห็นไอ้นี่อยู่ในซองอ่ะอุทานเลยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
ไม่เปิดคลิปเลยเนาะ
เปิดแล้วเนี่ยเปิดเลย
สวัสดีค่ะมาเมนคนตอนนี้เราก็คือกำลังกินเฟรนช์ฟราย คนถ่ายถ่ายตัวเองด้วยค่ะ
หวานมากสวีทมาก
หวานมากแบบ ออกสื่อแล้วก็ต้อง
แบบเค็มๆนิดนึง
เค็มๆนิดนึงช่วงวันแม่ที่ผ่านมาเราสองคนก็คือคุณบอยไปเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้มีโอกาสให้ของขวัญวันแม่แต่จริงๆของขวัญที่เตรียมไว้ทั้ง2ชิ้นวันนี้เนี่ยเจี๊ยบได้มอบให้คุณแม่ไปแล้ว1ชิ้น นั่นก็คือนี่ก้อนใหญ่ของเรา
<laughs> เล่นใหญ่ฮะ
ชิ้นใหญ่นั่นคือเจี๊ยบได้ซื้อบ้านให้คุณแม่ ก็คือเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆแหละพี่บอยก็รู้ว่าอยากซื้อบ้านคุณแม่ แต่ปัญหาก็มีก็คือว่าคุณแม่ไม่ยอมย้าย <laughs> คือหลังเนี้ยจะเป็นอีกหลังนึงไม่ใช่หลังเรือนหอที่เราเคยถ่ายให้ดูนะคะไม่ใช่ที่เราถ่ายเรื่องบนบ้านจะเป็นอีกหลังนึงที่แบบตั้งใจซื้อให้คุณแม่เลยถึงแม้ว่าคุณแม่จะไม่ยอมย้ายวันนี้เราก็ต้องมาซื้อของตกแต่งเข้าบ้าน
ใช่ใช่ใช่ เพราะซื้อไปแล้ว ซื้อบ้านไปแล้ว
ซื้อบ้านไปแล้วยังไงก็ต้องตกแต่งก็ซื้อบ้างแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ทำให้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพของคุณแม่ด้วยก็อยากให้เป็นบ้านที่อยู่แล้วสุขภาพดีอยู่แล้วปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อทุกอย่างมาทำให้แม่เสร็จแล้วไม่ยอมย้ายก็อุ้มมาเลยแล้วกัน
อุ้มบ้านไปหาแม่
อุ้มแม่ <laughs> อุ้มบ้านไปหาแม่
ช้อน เริ่มจากช้อนเลย อันนี้คือผ้าคลุมโซฟา ได้ไหมหรือว่ายังไง
ได้ไหมนี่คือแม่หรือตัวเองจะใช้ เลือกม่านไปไหนจ๊ะ
ห้องแม่ อันนี้แหละ
ไหน
สีโอ้ยหนัก
อันนี้คือสีที่ตัวเองชอบหรือที่แม่ชอบ
ก็สีประมาณนี้เลย ได้ทั้งครอบครัว เอารถเข็นอยู่ไหนอะพี่
<laughs> รถเข็นหาย
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นรางม่าน รางม่านแบบอย่างนั้นอะ
นึกว่าที่สอยมะม่วงสอยยังไงนะ
ราง
แล้วเป็นมะม่วงข้างบ้านด้วยนะ
นี่มะม่วงบ้านตัวเองนะ
ยังไม่ได้ของบ้านแม่เลย
นี่บ้านใคร
บ้านตัวเอง เข้าสู่โซนห้องนอนแล้วนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นห้องที่ต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าใช้เวลาอยู่ในห้องนอนก็ค่อนข้างเยอะดูแลตั้งแต่ ปลอกหมอนผ้าปูที่นอนแล้วก็อย่างที่บอกไปมีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่
อะไรอ่ะ
ยังไม่รู้
ปลาวาฬ ยังมีที่ไว้อีกเหรอ
สุดท้ายให้หลาน แล้วก็สั่งข้างล่างไว้อีกเดี๋ยวไปจ่ายเงินนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวยังมีของขวัญชิ้นใหญ่รออยู่ที่บ้าน
ไป นะ ย้ำจังนี่อยากเห็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใหญ่ขึ้นมาหน้าแตกเลย
ทำไมการหาของขวัญเซอร์ไพรส์ให้แม่มันถึงร้อนขนาดนี้เจี๊ยบ
บ้าไม่ร้อนวันก่อนเราเดินที่เย็นแล้วนี่เขามาส่งแล้วเซอร์ไพรส์อะ
มันอะไร อะไรอ่ะรถเหรอ
เราซื้อไปแล้วปีที่แล้ว
โอ้โห อยากลุ้นก่อน
อ่ะให้ทายคุณต้นเดียวอ่ะ
อ่างล้างหน้า
บ้านเขามีให้แล้วไหม
อ่างล้างจาน
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
โอ่งราชบุรี
โอ้ราชบุรี
นี่ไงเขามาส่งแล้วนี่ เราไปดูตัวจริงใกล้ๆไหม
ไปเลยฮะ
เป็นแอร์ค่ะนี่เขาก็เขียนอยู่ว่าแอร์
แอร์ ไฮเออร์ ไม่น่าเชื่อเจ้าของมาเองเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นแอร์ที่จริงๆก็คือเฝ้ารอมานานแล้วเพราะว่ารุ่นนี้คือเขาแบบดีมากเหมาะสำหรับติดที่บ้านโดยเฉพาะให้คุณแม่ให้น้องๆหลานๆใช่
โอ้โห เพราะว่าเป็นแอร์รักษาสุขภาพ
นะครับวันนี้คุยกันเสร็จยังครับวันนี้ผมพร้อมจะติดตั้งแอร์แล้วครับ
ครับ
อ่ะ
เฮ้ยอยู่
<laughs>
ดีก็รำคาญเราอะ ขอผมมาอวดของก่อนไม่ได้หรอ
ได้ครับ
อุ้ยรีบอะเขารีบอะถ้ารีบขนาดนี้ไปเลยก็ได้ครับไปติดตั้งเลยก็ได้ครับ
ได้ ติดนานไหมคะปกติต่อหนึ่งบ้านติดนานไหมคะ
ไม่นานเท่าไหร่ครับพี่
อ๋อวันนี้กี่บ้านคะ
เยอะครับประมาณ3
ลูกค้าเข้าเยอะ
ใช่จะบอกว่าขายดีขายดี
เชิญเลยค่ะคุณพี่ อุ๊ยสองคนไหวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่คนเดียวยกอันนี้เลย นี่แหละเจ้าอยากเซอร์ไพรส์แม่ใช่ไหมยกอันนี้เลย
เดี๋ยวเราไปเปิดบ้านให้พี่เขาก่อน
ไปหมดเลยแล้วเหลือให้ผมยกอันนี้ โอ้โห
โอเคก่อนที่จะไปห้องอื่นก่อนที่ไปห้องแม่
ก่อนนี้ไปห้องอื่นก็ไปห้องอื่นก่อน
ก่อนที่จะไปห้องคุณแม่ที่เราจะเอาแอร์ไปติดเราก็เลยจะแวะห้องอื่นๆก่อนก็คือห้องนี้จริงๆยังไม่รู้ว่าจะเป็นห้องอะไรก็ติดต่างว่ามันคือห้องสันทนาการก็อย่างเช่นแบบ
โอ้
อาจจะนั่งดูละครหรือว่าแบบห้องเก็บอะไรของเขา
ใช้คำสวยมากจริงๆคือห้องเก็บของห้องเก็บของ ไม่รู้จะเอาของไปยัดไว้ไหนก็ยัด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 ไว้นี้
ไม่ก็เผื่อนั่งทำงานเผื่อเรามาหาแม่แล้วแบบไม่มีห้องอะไรเงี้ยก็แบบมานั่งทำงานที่นี่จะได้ไม่รบกวนเขา
มานั่งทำงานที่นี่ อ๋อเดี๋ยวไปดูห้องข้างบนกันบ้างครับ
โอเค
และห้องนี้ก็ทำเอาไว้สนองนโยบายเราเอง <laughs> เผื่อเวลาที่
เผื่อแวะมาหาคุณแม่
ใช่เวลาที่เราสองคนมานอนที่นี่นะครับหรือเวลาที่เจี๊ยบมาหาแม่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้ได้เลยตู้นี่คือทำเอาไว้กะมาอยู่ถาวรเลยใช่ปะเยอะมากอ่ะใหญ่มาก
นี่คือ เงินหมดก็เลยยังไม่
ซื้อบ้าน
ติด บ้านคนก็จะเห็นว่าบ้านนี้ก็ไม่เสร็จสักทีบ้านเรือนหอก็ไม่เสร็จสักที ทำบ้านละนิดบ้านละหน่อย
ทำบ้านละครึ่งครึ่งกลางๆนี่ในห้องก็จะมีนี่ด้วยนะอ่างอาบน้ำอย่างดีโหเป็นไง
อันนี้เขาทำมาให้อยู่แล้วเหอะหมายถึงว่าโครงสร้างเขาไม่ได้ทำโครงการ
ใช่ โหจะคุยอวดซะหน่อยดักคอเลย
ห้องนี้ก็
อีกหนึ่งห้อง
กระทัดรัดลงมาหน่อย
ใช่แล้ว
ก็อันนี้ทำเผื่อห้องหลานซึ่งตอนนี้หลานกี่ขวบ
3
ยังทำอะไรเองไม่ได้เลย
<laughs> ก็ไม่ได้มีอะไรมาก
ก็คือด้วยความที่มีหลานสองคนก็ทำเผื่อไว้สองห้อง
ใช่แล้ว
ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้ก็สันทนาการอีกแล้ว
ให้สันทนาการเยอะอันล่างเป็นสันทนาการเรา
จริงๆก็ทำไว้เผื่อๆอย่างอันนี้ก็เป็นอ่านหนังสืออาจจะวางชั้นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าแม่สะสมหนังสือเยอะตอนส่มัยสาวๆที่สะสมหนังสือไว้เยอะมากก็เลย
ใช แต่ตอนนี้ปวดแล้วประทานหมดแล้ว
เป็นอาหารปลวกอย่างดี
ใช่อันนี้ก็เผื่อไว้
ก่อนที่เราจะไปติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับเราจะมาดู
เสียงจะนุ่ม
อุทาหรณ์ สอนใจยูทูบเบอร์มือใหม่ทุกคนนะครับนี่นะครับเป็นตัวอย่างของยูทูบเบอร์ที่อยากจะถ่ายเซลฟี่ตัวเอง
ใช่อยากได้มีไมค์เซลฟี่ของตัวเอง
แบบ เวลาเดินทางไปไหนแบบกระทันหันแบบพกง่ายๆหยิบไม้เซลฟี่กระทันหันขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างนี้ก็เลยสั่งไม้เซลฟี่แบบมินิไป
มินิก็เลย search คำว่า
ใช่ไหม
My Selfie สีขาวมินิตอนโปร7 เดือน 7
แต่นี่มันเดือนอะไรแล้วเดือน9แล้วทำไมมันรอ2เดือนเลย
ไม่ก็คือคิดว่าเขาไม่ส่งมาหาไม่เจอแล้วพอมีซองหนึ่งเราก็เลยแบบเอ๊ะซองอะไรไม่มีคนแกะใช่เราก็เลยแกะ
ยังไม่ได้แกะ ออกมาเป็นยังไงให้ คนเป็นคนได้ดูนะครับชาว
นี่ค่ะ
YouTube
เป็น My Selfie สีขาว
มินิ
My Selfie สีขาวเขาบอกว่าใส่กับ iPhone ได้ทุกรุ่น
ซึ่งเขาแถม iPhone ให้ด้วยนะจ๊ะ
เขามี iPhone ให้มาแล้ว
มีตัวอย่างด้วย
ก็คือใส่กับ My Selfie ของเรา
แล้วสะบัดใช่ไหม
เอา iPhone มาเทียบซิก็คือไม่ได้ ใครสอนวะ
ใครสอนให้ซื้อดีกว่าอย่าถามว่าใครสอนอันนี้
มา
ครั้งแรกที่เจี๊ยบเปิดซองเนี้ยแล้วฉีกออกมาเห็นไอ้นี่อยู่ในซองอ่ะอุทานเลยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
อันนี้เผาใส่กงเต็กเผาใส่กงเต็กเขายังโกรธ
เผาใส่กงเต็กเขายังโกรธ
บางพบุรุษยังโกรธเลยอะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ห้องนอนคุณแม่แล้ว
โอ้ ยเป็นแบบเรียบ
คือคุณแม่ request มาว่าอยากได้เฟอร์นิเจอร์เก่ามา ดัดแปลงในห้อง
อย่างไม้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่อย่างหนึ่งที่เราอยากเปลี่ยนให้นี่
ก็คือ
ของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
โอ้โห
แกะเรียบร้อยแล้วนั่นคือมือถือเครื่อง
ไม่ใช่เป็นมือถือยักษ์เหรอไม่ใช่สิมันคือแอร์สิ
อ่าใช่ค่ะ
โอ้ยแต่พี่เจี๊ยบเลือกแอร์อันนี้นี่คือเหมาะมากนะ
ใช
Air Haier รุ่น
่
UV Cool Series เนี่ยมันเหมาะมากตรงที่ว่าในบ้านเนี่ยเรามีผู้สูงอายุคุณแม่ก็เริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยแอร์ตัวนี้มันสามารถผลิตอากาศบริสุทธิ์
อืม ใช
ที่ดีให้กับคุณแม่ได้ด้วยเขามีเทคโนโลยี
่
UVC Sterilization เป็นเทคโนโลยีการฆ่าเชื้อด้วยรังสี UVC และยับยั้งโรคและเชื้อไวรัสได้สูงสุดถึง 99.99% แถมตัวรังสี UVC เนี่ยยังผ่านการทดสอบจากสถาบันชั้นนำรวมถึงได้รับการรับรองความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานจากสคบแห่งประเทศไทยด้วยนะดังนั้นไม่เป็นอันตรายแน่นอนและที่เจ๋งเหนือเจ๋งโอ้โหวันนี้มันเจ๋งแบบเยอะมากเลยนะ เขามีโปรแกรม Self Cleaning เครื่องปรับอากาศจะปรับลดอุณหภูมิภายในเครื่องจนเป็นน้ำแข็งเกาะคอยเย็นละลายน้ำแข็งจนเป็นน้ำเพื่อชะล้างเชื้อโรคและสิ่งสกปรก
อันนี้ดีมาก
ดีมากเพราะว่าเขาสามารถล้างแอร์ได้ในตัวเองใช้เวลาเพียง20นาทีนะครับเขาจะสามารถล้างแอร์ในตัวเองได้เลย
ช่าง ก็คือกดไปแล้วช่างแอร์ก็จะมา
ครับ กดไม่ใช่ งั้นจะเรียก self cleaning ไหมล่ะ self cleaning คือเรากดปุ๊บ
เราขึ้นไปละ
เราก็ขึ้นไปล้างไม่ใช่นี่นะครับเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับว่าตอนนี้ขั้นตอนทำไปแล้วถึง 4% นะครับเหลือเวลาโดยประมาณอีก21นาทีก็จะเสร็จเรียบร้อยแต่ตอนนี้แบตจะหมดแล้ว โทรศัพท์แบตแดงแล้วไม่ชาร์จนะครับ
ถ้าแบบหมดแอร์ดับปะ
ไม่เกี่ยว
อ๋อก็คือเปิดไปแล้ว
ก็ ระบบสั่งการไปแล้วนะครับแค่อันนี้ก็คือแสดงผลเฉยๆและที่จ้าบเหนือจ้าบ
โอเค นั่นก็คือจับชุบแป้งทอด
<laughs> ไม่ใช่และที่เหนือกว่านั้นคือว่าเคสโทรศัพท์ใหม่ของผมสวยไหมฮะ เพิ่งออกใหม่ไม่ใช่นี่ผมจะโชว์ให้ดู เอ๊
โอ้
เป็นไง
ใช้มือถือเปิดแอร์ได้ส่วนรีโมท่แอร์ก็ใช้โทรออกได้
ใช <laughs>
เหรอ
ไม่ใช่เนี่ยบอยสามารถควบคุมง่ายๆผ่านแอป Hi Smart ได้เลยควบคุมทุกที่ทุกเวลาถ้าเราไม่อยู่บ้านแล้วเกิดแม่หารีโมทไม่เจอนะเราก็กดสั่งงานจากนอกบ้านมาให้ได้เลยแถมแอร์เขาดีไซน์สวยด้วยนะทันสมัยเข้ากับห้องแบบลงตัวเลยนะกดเปิดปุ๊บเย็นเร็วดีด้วยนะ
ที่สำคัญนะเขาประหยัดไฟเบอร์5การันตี2ดาวเพราะถ้าเป็น5ดาวจะเป็นไก่ย่าง
โอ้
เพราะถ้าเป็นห้าดาวจะเป็นไก่ย่างห้าดาวจะเป็นไก่ย่าง
โอ้ ป้า โอ้ โอ้หมุนกันทั้งวัน
เฮ้ยแต่เบอร์5 2ดาวนี่คือ
สุดยอดและที่จ้าบกว่านั้น
โอ้ เขาไม่ใช้กันแล้วมั้ง
ที่มันจ้าบกว่านั้นก็คือว่าตัวคอมเพรสเซอร์ของแอร์นะครับหรือภาษาชาวบ้านเรียกกันว่าคอยล์ร้อนใช่ไหม
อืม
รับประกันถึง10 ปี
อ
ใชื
ม่
แล้วก็อะไหล่ ต่างๆเนี่ยรับประกัน5 ปี
อืม
5 ปีเลยนะครับผมและที่เจ๋งกว่านั้นก็คือตลอด5 ปีแรกเนี่ยไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรเลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าช่างครอบคลุมแบบนี้มีที่ไฮเออร์ที่แรกและที่เดียวเท่านั้น
ตอนแรกที่ช่างมาติดเอาจริงๆดูแลดีมากอันนี้ไม่ได้อวยความรู้สึกส่วนตัวก็คือทุกคนดูแลดีอธิบายทีละขั้นตอนว่าตรงนี้นะพี่เดี๋ยวผมจะเจาะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือรู้ข้อมูล
ใช่
มาพร้อมข้อมูลแน่น
ถามอะไรตอบได้หมด
ใช่แล้ว
ดีมากเลยนะคะสมแล้วที่เขาเรียกว่าผู้ให้บริการอากาศดี
โอ้โห นี่แล้วถ้าเกิดอยากจะติดแอร์ดีๆแบบที่เราสองคนติดนะครับ หาซื้อได้ง่ายมากไฮเออร์
อืม
ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ Haier UV Cool Air Cool ที่ you เลือก
นี่คือเขาล้างอยู่ใช่ไหม
เขาล้างอยู่แต่ระหว่างที่เรารอเขาล้างนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าดูใน YouTube อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราสองคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอยากไปถึง 200,000 เร็วๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย